วันนี้ได้รับบทเป็น พ่อบ้านหาไข่มดแดง กิโลละห้าร้อยครับ แม่บ้านสั่งมาวันนี้ต้องได้ขายหน้าร้าน อุปกรณ์จากดูใน YouTube ก็มีประมาณนี้ครับ ก็จิทะลวกทุเรียนหน่อยผมไม่เคยหานะ แต่มาลองเจออะไรเนี่ยผมจะเรื่องรังเลยนะจะเอาเลยเลย โอ้มีหมดน้อย ไม่มีตัวครับ มีตัวหน่อยๆไข่หน่อยๆมีไข่เท่าไหร่ นี่ครับ แถวบ้านยังไม่ไข่ ยังปีแต่ไข่หมดงานอยู่เลย แมงมันแม่เป่งมัน อืมเขาไปหาตรงไหนเนาะ นี่ครับเรามาลองดูตรงนี้บ้าง ไก่แรงหน้ามันน่าจะสมบูรณ์กว่า ไปดูเลย โอ้โหนี่นักเลยครับ มีแต่หมดแดง โอ้ ไข่ยังไม่มีเลย เอ๊ยยังไงวะ ไม่มีครับ มีแต่มดแดง โอ้ ถ้าได้ถ้าเมียงมดแดงก็คืออยู่ ตัวยังไม่คือ ไข่หน่อย เต็มอยู่ นี่ครับ มีแต่มดแดงก็ไข่หน่อยมัน ไข่ไม่เป่งมันยังไม่ออก ต้องทิ้งไว้จักหน่อยครับ สรุปว่าเขตนี้ว่าติดแรงน้ำไม่ติดแรงน้ำก็ไม่ออกครับ ไป